<laughs> หายกัน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มีสมาชิกเพิ่น อั่น เอาหมี่มาส่งมื้อ ให้เพิ่นมัดหมี่ช่วย เพิ่นมัดแล้วแล้วเพิ่นก็เลยเอามาส่ง เพิ่นเอามาส่งแต่ละรอบก็สิบกว่าหัว ซาวกว่าหัวล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็เอามาส่ง เนี่ยสีสดใส สีงามงาม สีคราม สีฟ้า สีน้ำเงินก็ว่าไป แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ซุมนี้ก็สีดำ มัดแล้วแล้วยายรัตให้เพิ่นมัดช่วย เพิ่นมัดแล้วแล้วเพิ่นก็มาส่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันคันมีคนสั่งหลายยายรัตมัดหมี่เฮ็ดบ่ทันยายรัตมัดหมี่ก็ให้ ให้หมู่เฮ็ดช่วย คันมีน้อยยายรัตก็เฮ็ดเอาเอง เพิ่นสิมัดแล้วแล้วเพิ่นก็มาส่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ ผืนบักใหญ่
จ้ามันพื้นบักใหญ่กว้างพร้อมอืมมีใช่สไตล์ ค่ะ
ลูกค้าสั่งเพิ่นก็มาหาขายคือกัน
เออเพราะว่าอั่น
ยายนี่เฮ็ดขายทุกอย่าง ขายเทิงหมี่ขายเทิง
เออ
อั่น ผ้าพันคอยายนี่
ค่ะ จ้ะ
อือ
เฮ็ดงานตามสั่งเพิ่นจ้ะ
ยายรัต เอ้อ ยายรัตสั่งให้เพิ่นมัดหมี่ช่วยเพิ่นก็มัดดูมันคัก
อืม อืม
นี่เพิ่นมัดแล้วแล้วเพิ่นก็เลยเอาหมี่มาส่งล่ะ
อยากได้ก็สั่งได้ค่ะสั่งนำยายรัตมัดหมี่นั่นล่ะเดี๋ยวเพิ่นจะบอกเอง
อือ อือ
ผ้าก็คือกัน
เพิ่น
ตามสั่งหมดจ้ะ
อือ คันอยากให้ต่ำให้ก็สั่งมาเพิ่นก็ต่ำให้เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดได้ทุกสไตล์ล่ะเลา สั่งแบบใดได้หมด
สั่งได้หมดคือเฮ็ดงานอันนี้แล้วไปทำงานตากแดดบ่ได้คือเพิ่น <laughs> เฒ่ามาก็เฮ็ดงานอยู่บ้าน
อือ เฒ่าแล้วเนาะ เราก็ดายเนาะ อือ โอ้มีแต่
ทำงานอยู่บ้าน
นุ่มดีเนาะ มีแต่ผืนงามงามลายงามงามเนาะ
จ้าผ้านุ่มดี สีสวย มักสีสวย มักสีจืดมีหมด
โอ้ อาบน้ำยาพร้อมติหอมห่วยห่วยอยู่
เออ ซักรีดพร้อมเรียบร้อยค่ะพร้อมที่จะใช้
อืม หอมห่วยห่วย
อืม
ผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็สั่งมาเด้อ
จ้าผู้ใดสนใจก็คือสั่งได้ค่ะช่วงนี้ยังอยู่ประมาณ
อืม
สิบเจ็ดสิบแปดผืนหัวตะเฮ็ดแล้วค่ะ
อืมก็ ก็สิบ่ต่ำไปเรื่อยคือเก่าบ่
ทำไปเรื่อยๆ
อือ ยามคืนเวลาว่างก็มัดหมี่
เพราะว่าอั่น จ้า เฮ็ดเฮ็ดทุกเวลาอันใดฟ้าวก็แล่นใส่อันนั้นก่อนถ้าเพิ่นสั่งผ้าคลุมไหล่ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นก่อน
อา
สิบผืนนี่ก็สิประมาณสามสี่มื้อก็ต่ำแล้วจ้ะคือเราเกี่ยวบ่โดนอืมถ้างานเกี่ยวอันงานอันใดเร่งก็เฮ็ดงานอันนั้นก่อนจ้ะ
อืม <chuckles>
เฮ็ดได้หมดอืม
ฝีมือ ฝีมือดีตั่วเลาก็ดาย
จ้ะ
เฮ็ดได้ทุกอย่าง
แล้วตามสั่งอืม
เทิงเทิงไวตั่วเลาเทิงเฮ็ดเก่ง เทิงเฮ็ดงามเทิงเฮ็ดไวพร้อม
เพิ่งเฮ็ดตามสั่งนี่สีธรรมชาติมักสีขี้ตมก็ได้จ้ะ
อืม มีเทิงสี
สี
มีเทิงสีธรรมชาติ
อืม
มีเทิงสีเคมีบ่
มีซุแนวแล้วแต่เฮ็ดงานตามสั่งวันต่อไปคือเฮ็ดงานตามสั่งนั่นนะ
อืม อู้ อันนี้ก็สีงามเดะเนาะ
จ้ะ อันนี้คืออันเป็นสีครามเฮานี่แต่ว่าบ่ขายแพงเท่าหมู่ดอกแต่ว่าหมู่เพิ่นขายสามร้อยห้าสิบ อันนี้แค่สองร้อยแปดสิบ ต้องขายลดหมู่จั่งได้ขายดี
<chuckles>
<laughs> ได้ได้เฮ็ดดู๋กว่าหมู่ เพราะว่าเฮ็ดถูกกว่าหมู่ <laughs> จ้า
เออ เราบ่เอาแพงเท่าหมู่เนาะ อุ๊ยพลิ้วดีเนาะ เป็นตานุ่งดี
อืม นิ่มผ้านิ่ม เพราะว่าเราซักรีดเรียบร้อยนะจ้ะ
นิ่มดี อืม
อืม นั่นล่ะสนใจก็สั่งนำยายรัตได้จ้ะ
ยายรัตก็สิบอกต่ออีกเทื่อ
มักลายใดก็ยายรัตสิบอก อืม เนี่ยล่ะค่ะ
สั่งต่อ
จ้ะ
สั่งมาหายายรัต ยายรัตก็สิสั่งต่อให้
จ้า
เอาส่ำนี้ล่ะซั้นเนาะ เดี๋ยวมื้อรุนยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยคือเก่าล่ะ สั่งมาสั่งมาต้องการอันใดก็ได้
จ้า อืม
ยายรัตจัดให้ได้อือเดี๋ยวมื้อนี้ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
เออเอาลงไว้อืม ลง
เดี๋ยว มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ
แต่ว่าอั่นเราเฮ็ด เราเฮ็ดนี่มันก็ อั่น มันก็สิได้ไว แต่ว่าตำหมี่แต่กี้ก็ตำอยู่ดอกจ้ะ เดี๋ยวนี้ว่ามันนานได้เลยมีแต่มัด
อืม
เลยมีแต่กี้ก็ตำซิ่นขายคือกัน บัดนี้มันเฮ็ดงานหลายแนวโพดมันก็เลยปะ
ค่าตำผ้าพันคอว่าติ
อืม เทิงผ้าพันคอเทิง อั่น มัดหมี่ก็เลยเอาสองอย่างบัดนี้ ซิ่นก็เวลาว่างจักยามใดบุแหล้วบัดนี้ เจ้าของก็เฒ่าไปหน้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้เฒ่าหลายแล้ว
อืม
<laughs> เฒ่าหลายแล้ว อือ
สมาชิก อั่น เฮ็ดช่วยยายรัตก็มีแต่รุ่นนี้ล่ะพี่น้อง มีแต่วัยเก๋าเก๋านี่ล่ะ
<laughs> มีแต่เว้าวัยเก๋าแหล้ว
เออเออ
วัยรุ่นเพิ่นบ่เฮ็ดเดะ คันบ่วัยเก๋า <laughs> มีแต่วัยนี้ล่ะอืม
เออ เออ มีแต่คนฝีมือดีดีล่ะประสบการณ์แต่ละคนก็แต่สมัยเป็นสาวมาพู้นล่ะ
จ้า
ไผก็ดาย
อืม สู้ชีวิตคักอยู่
อือ
เฮ็ดงานนี่บ่ได้นั่นยาก
เอาส่ำนี้ล่ะเนาะมื้อนี้ก็ดายเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดงานตามสั่งเพิ่นสั่งหยังได้หมดล่ะ แต่ว่าคันมันบ่ยากเกินไปก็คือได้จั่งซี้แหมจ้า
อาๆ อาๆ เฮ็ดหลายอย่างควบกันเนาะ
จ้า
ไผอั่นไผต้องการไวทางใดก็แล่นใส่ทางนั้น
เราก็เฮ็ด จ้า นั่นล่ะ เราเฮ็ดงาน
ยายรัตบอกว่ามัดหมี่ให้ไวแหน่เด้อ มีคนต้องการไวก็ฟ้าวมัดหมี่ให้ยายรัต
เออก็ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น
เออ
คือเป็นลูกน้องเพิ่นก็อยากได้เงินเนาะจ้า เพิ่นก็ฟ้าวนำเงินคือว่า <laughs> อันใดได้ไวก็ธรรมดา
อา ๆ <chuckles>
อันใดได้ไวเราก็มา
อาๆ เฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
จ้า เราก็พอได้กินได้ใช้เรานั่นล่ะพอได้ซื้อแนวอยู่แนวกิน
ตามสั่ง อืม
พอได้เลี้ยงหลาน
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ลูกเขาก็
ซั้นเนาะมัน
จ้า
เดี๋ยวมื้อรุนสิถ่ายใหม่ แนวใหม่ให้เบิ่งคือเก่าล่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ